เชิญค่ะ
ทั้งสองท่านและคุณผู้ชมคะวันนี้พรรคก้าวไกลนะคะมีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในฐานะผู้ถูกร้องนะคะแล้วก็นายชัยธวัชตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลมาเข้ารับการไต่สวนค่ะโดยก่อนที่จะเข้าไปยังห้องพิจารณาคดีนะคะทั้งคู่ก็แสดงความมั่นใจนะคะว่าการหาเสียงด้วยการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นถือว่าไม่เข้าข่ายการล้มล้างการปกครองค่ะรวมถึงยังแสดงความมั่นใจนะคะว่าผลของการพิจารณาคดีนี้จะไม่นำไปสู่การยุบพรรคด้วยค่ะ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยนายชัยธวัชตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลเดินทางมาที่ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อเข้ารับการไต่สวนในคดีที่นายธีรยุทธสุวรรณเกษรยื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า ในคดีที่นายพิธาซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลในขณะนั้นและพรรคก้าวไกลหาเสียงแก้ไขกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ว่าเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือไม่นะคะ นายพิธาให้สัมภาษณ์ก่อนจะเข้าห้องพิจารณาคดียืนยันว่าจนถึงวันนี้ไม่ได้มีความหนักใจพร้อมทั้งแสดงความมั่นใจถึงการกระทำเจตนาข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายจึงเชื่อว่าจะได้รับความเป็นธรรมจากศาลรัฐธรรมนูญค่ะ โดยหลักฐานที่นำมาชี้แจงต่อศาลนั้นเตรียมมาหลายอย่างนะคะตามสำนวนของผู้ร้องพร้อมทั้งจะใช้โอกาสนี้ในการอธิบายถึงข้อเท็จจริงและหลักกฎหมายว่าการดำเนินการตามหลักนิติบัญญัติไม่เท่ากับการล้มล้างการปกครองและเป็นกระบวนการที่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญตามหลักนิติบัญญัติข้อบังคับทุกอย่างรวมทั้งชอบด้วยกฎหมายแม้จะมีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยค่ะ อีกทั้งนะคะยังย้ำชัดค่ะว่าคำร้องกรณีดังกล่าวไม่ได้นำไปสู่การยุบพรรคก้าวไกลแต่หากการพิจารณาไม่ได้เป็นคุณจะมีเพียงการสั่งให้หยุดดำเนินการตามที่ผู้ร้องร้องเท่านั้นและยืนยันว่าไม่กังวลว่าผลของคดีนี้จะนำไปสู่การยื่นขอยุบพรรคในภายหลังค่ะ
เท่าที่อ่านดูก็คือผู้ร้องต้องการที่ ถ้า เมื่อพิจารณาข้อเท็จจริงและมีการพิจารณาคดี ไม่เป็นคุณกับผมก็คือให้ให้หยุดดำเนินการตามที่ ผู้ร้องเรียกขอเท่านั้นนะครับไม่ได้ไม่ได้มีคำว่า มีกระบวนการของการยุบพรรคก็อย่างที่อย่างที่ได้เรียนไปว่าเป็นกระบวนการทางนิติบัญญัติตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญไม่ไม่ได้หมายถึงการล้มล้างแน่นอนครับข้อเท็จจริงแล้วก็หลักกฎหมาย
อีกคนที่ออกมาย้ำถึงความมั่นใจคือนายชัยธวัชหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะระบุว่าคดีนี้นะคะไปได้ไกลที่สุดก็คือการให้ยุติการกระทำเท่านั้นโดยก่อนหน้านี้พรรคก้าวไกลได้ยื่นเอกสารชี้แจงให้กับศาลรัฐธรรมนูญไปแล้วสองครั้งนะคะส่วนการไต่สวนวันนี้ก็แล้วแต่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีประเด็นที่จะไต่สวนเพิ่มเติมหรือไม่ซึ่งก็เตรียมความพร้อมมาอย่างเต็มที่ค่ะและจะยืนยันด้วยข้อเท็จจริงเจตนาและข้อกฎหมายด้วยว่าการกระทำของพรรคก้าวไกลไม่ได้นำไปสู่การล้มล้างการปกครองค่ะ
การชี้แจงเนี่ยหลักฐานต่างๆเนี่ยเราได้ยื่นเอกสารไปก่อนหน้านี้สองรอบแล้วนะครับ วันนี้ก็คือ เอ่อก็ขึ้นอยู่ว่าทางตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีประเด็นอะไรที่จะไต่สวนเราเพิ่มเติมอีกหรือไม่นะครับอันนี้เราก็เตรียมมานะครับ ก็เหมือนกับที่คุณพิธาได้บอกว่า เอ่อเราก็ยืนยันทั้งโดยข้อเท็จจริงโดยข้อกฎหมายและก็โดยเจตนาว่าการกระทำของพรรคก้าวไกลนะครับไม่ได้นำไปสู่การล้มล้างการปกครองแต่อย่างใด
สำหรับการไต่สวนในวันนี้นะคะศาลรัฐธรรมนูญจะอนุญาตให้เฉพาะคู่กรณีและบุคคลที่เกี่ยวข้องเข้ารับการไต่สวนเท่านั้นด้วยค่ะ ทั้งสองท่านและคุณผู้ชมคะการไต่สวนของศาลรัฐธรรมนูญในขณะนี้เข้าสู่ช่วงหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะหลังจากที่มีการไต่สวนไปแล้วเมื่อช่วงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะซึ่งมีการคาดการณ์นะคะว่าน่าจะแล้วเสร็จไม่เกินช่วงเที่ยงวันนี้หลังจากนี้ต้องจับตาดูค่ะว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีการนัดอ่านคำวินิจฉัยเมื่อไหร่และนี่เป็นบรรยากาศที่ศาลรัฐธรรมนูญในช่วงเที่ยงวันนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณนิชการนะคะเมื่อสามารถที่จะตัดสดเข้าสู่บรรยากาศที่ศาลรัฐธรรมนูญได้เดี๋ยวเราจะรีบตัดกลับไปน่าจะช่วงประมาณสักเที่ยง
ครับ อืมครับ อืม
หลังเที่ยงนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามกันด้วยแต่ทีนี้ในกรณีของคุณพิธาเนี่ยทางทีมข่าวยังได้สอบถามเพิ่มเติมว่าคุณพิธารู้หรือยังเนี่ยเขาได้คะแนนนิยมทางการเมืองเนี่ยตอนนี้เป็นอันดับหนึ่ง
ครับ อ๋อ จาก นิด้าโพล เมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะที่อาร์มอ่านเมื่อสักครู่นะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี้ยคุณพิธาคุณได้รับคะแนนนิยมจากประชาชนสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งรู้สึกยังไงบ้าง
อืม
คุณพิธาก็บอกว่าทางตัวคุณพิธาเองแล้วก็พรรคก้าวไกลขอขอบคุณประชาชนทุกๆคนขอบคุณเพื่อนๆสสสมาชิกพรรคแล้วก็อาสาสมัครของพรรคก้าวไกลที่ทำงานหนักหลังเลือกตั้งหลังจากที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนมากมายนะคะแต่แหมมีคำพูดสวยงามออกมาอีกแล้วเป็น
อืม ครับพี่กรณ์
เป็นวลีนี้ออกมาบอกว่าสำหรับเรื่องนี้นะก็คืออยากจะบอกทุกคนไว้เกี่ยวกับโพลก็คือตอนขึ้นอย่าหลง
เออ อืม
ตอนลงอย่าท้อต้องไม่ประมาท
อ
นี่คมืเลยนะคะไปฟังช่วงนี้กันค่ะ
มครับ
ผมมองว่าเป็นแรงผลักดันในการทำงานให้ได้ให้ได้หนักขึ้น แล้วก็ไม่ได้เป็นเป็นการที่จะบอกว่าต้อง ลดความสม่ำเสมอหรือลดคุณภาพหรือลดปริมาณในการทำงานในปีหน้าก็ขออันนี้ขอใช้อันนี้เป็นแรงผลักดันแรงจูงใจเป็น inspiration ในการทำงานต่อไปในปีหน้าครับ
นี่เป็นยังไงคะก็เป็นกำลังใจในการทำงานให้กับพรรคก้าวไกลนะคะคุณผู้ชมก็ยังคงให้กำลังใจทุกๆพรรคแล้วกันเนาะในการทำงานต่อไปเพื่อประชาชนนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ